บางทีป้าต๋อยก็ลืม เพราะว่าเพื่อนใหม่ ป้าต๋อยไม่คุ้นช่องใหม่เหรออ๋อ ป้าต๋อยก็เลยบางทีลืม คนเหนือเหรอ คนเหนือเหมือนละวี ช่องละวีอ่ะละวีก็คนเหนือเหมือนกัน มินตราชาแนล สวัสดี23คนดูจ้า ช่องใหม่ เจ้าคนลำปางโอ้ ลำปางก็ ละวีอ่ะ ละวีชาแนลก็คนลำปางนะ ช่องเหนือละวีอ่ะ ละวีชาแนลช่องใหญ่แล้วก็ช่องที่สองก็ เหนือล้านนา เป็นคนลำปางเหมือนกัน แต่ละวีทำนานแล้ว ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจป้าต๋อยนะจ้ามินตรา สวัสดี28คนดูจ้า กินข้าวเที่ยงกันเด้อ ขอบคุณ39คนดูจ้า ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณระบบของพี่ยู ขอบคุณเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่แวะมาให้กำลังใจกันนะ เป็นเดือน2 เดือนแล้วไม่ได้ขึ้นเลย ป้าไม่ได้ขึ้นนานแล้ว เพิ่งขึ้นวันนี้ <laughs> ไม่ค่อยว่าง กลางวันก็ง่วงนอน เช้ามืดป้าต๋อยทำของไง สั่งข้าวกล่องไปส่ง ตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามก็เลยง่วง กลางวันป้าต๋อยก็นอนไม่ได้ขึ้นไลฟ์ไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนอะไรเลย ทั้งสองช่อง ทั้งช่องแดงช่องฟ้า <laughs> ไม่ค่อยเข้าไปหาเพื่อน นานๆก็เข้าไปตอบคอมเมนต์สักทีหนึ่ง วันนี้ก็ รู้สึกอยากจะขึ้นไลฟ์ เพราะว่ามันนานมากแล้ว ดูที่ <laughs> พี่ยูเขายังให้กำลังใจอยู่หรือเปล่า แต่เขาให้เนาะ ไม่มากไม่มายแต่ก็ยังดี ขอบคุณ 19 ล้านดวงใจจ้า ป้าต๋อยนึกว่าไม่ซะแล้ว ก็ยังดีที่มี ลมบนอยู่ <laughs> ใช่ใช่ รอเงินเดือนพี่ยูนี่มันนานมาก กว่าเหรียญจะขึ้น กว่าจะได้เงินเดือน กว่าจะได้เงินเดือนแต่ละครั้ง ไม่ใช่เดือนเดียวนะ ไม่ใช่เดือนต่อเดือนจะได้ <laughs> เมื่อรอบก่อนรอบแรกอะป้าต๋อยทำตั้ง เปิดสร้างรายได้ตั้งเป็นปีกว่า ถึงจะได้เงินเข้าบัญชีก้อนแรกเนาะ ทีนี้ก้อนที่สองก็คือ ตอนนี้2 เดือนมาแล้ว เหรียญก็ไปไม่ถึงไหนเลย กดไฮไลท์เป็นคลิปเลย กดไฮไลท์เป็นคลิป ป้าต๋อยว่ามันไม่มีคนดูอ่ะ บางทีป้าต๋อยไฮไลท์ไว้นะ มียอดดูแค่ ไม่ถึง10อ่ะ ป้าต๋อยก็เลย